ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Obby But You Lose FPS นะครับ ก็คือประมาณว่าแบบทุกครั้งที่เราผ่านด่านไปนะครับ เราจะกระตุกขึ้นนะครับ ก็ คือปกติเนี่ยเราจะมีประมาณ 60 FPS นะครับ ก็ด่านนี้ก็ถ้าเกิดมันมี 60 ด่านก็คือพอไปถึงด่านสุดท้ายเราก็จะเหลือแค่ 1 FPS นะครับ ก็คือมันจะกระตุกมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเปิดเทอมแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งติดโควิดไปเมื่อวันจันทร์นะครับ หยุดจนถึงวันนี้วันอาทิตย์เลยนะครับ ก็เลย ต้องตามงานค้างนะครับ โอเค ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะครับ ช่วงนี้ โอเค ก็มากดสตาร์ทเลยนะครับ โอเค นี่ โอ้โห เดี๋ยว 120 ด่าน นี่ FPS ของเรานะครับ 58 แค่ด่านหนึ่งก็เหลือแค่ 59 58 แล้ว โอเค ยินดีต้อนรับ คุณจะสูญเสีย 1 FPS ทุกๆ stage โอ้โห แล้วมันมี 120 stage โอเค มา อันนี้คือจุดเริ่มต้นเนาะ ไป ดูซิว่ามันจะลดจริงหรือเปล่า เขาจะทำยังไงให้เราลดนะ 59 58 อุ้ย ตอนนี้เหมือน โอ้ เริ่มน้อยลงจริงๆนะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้คือผมแหลกนะครับ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกลงมาให้มันแบบ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ 57 58 โอเค -1อีกแล้วเว้ย โอเค 56 57 ลบไปอีก เริ่ม รู้สึกยังปกติดีนะครับ แต่ว่าเลขตรงนี้มันน้อยขึ้นนะครับ โอเค คือผมยังงงเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะทำยังไงให้เรากระตุกขึ้น หรือว่าเกมมัน สามารถทำให้เรากระตุกได้ โอ้เหลือ 54 แล้ว โอ้ ก็ยังดูลื่นๆปกติดีอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ โอเค โอ้ย ตก โอเค กระโดด อ๋อ โอเค ต้องไปให้ถูกด้าน อ้าว เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค น่าจะต้องเดินลงสีที่มันเข้มนะครับ โอเค อันนี้ก็สีม่วง โอเค แล้วก็ไงต่อ อุ้ย หายมาประมาณ 10 แล้วนะครับ เริ่มรู้สึกนิดนึง นิดเดียวนะครับ ว่ามันกระตุกนิดนึง แต่มันก็คือมันยังลื่นอยู่ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆที่มัน เล่นแล้วกระตุกนะครับ โอเค ตอนนี้เหลือประมาณ 40 49 48 แล้วนะครับ เริ่มน้อยลงนะครับ โอเค โอ้โห แล้วมี2ชั้น เส้นชัยน่าจะอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เส้นชัย โอ้โห แล้วก็จะไปถึงผมว่า น่าจะกระตุกมากๆเลยนะครับ โอเค ให้ระวังไว้นะครับ แพลตฟอร์ม มันจะ อะไรนะ vanish เหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันจะล่องหน อ๋อ โอเค มาต่อ เฮ้ย ตกใจ ตกใจ <laughs> ตอนนี้ 45 46 FPS นะครับ โอเค มีการ rebirth ด้วยนะครับ โอ้โห แสดงว่าเราสามารถเล่นไปได้หลายครั้ง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีอะไรขึ้น อ๋อ นี่ Unlock at 6 Rebirth คืออะไรเอ่ย มา ขวา ซ้าย อ่ะ อ้าว ขวา ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ซ้าย ต้องกระโดดเร็วๆเหรอ เออ ใช่ เหมือนจะต้องกระโดดเร็วๆนะครับ ห้ามยืนค้างนานนะครับ ปึ๊บ เออ โอเค ถูก อ๋อ ฮะ อ้าว คือ ยังไงอะ ฮะ อ้าว ผ่านแล้วนี่ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว งงละ โอเค ปึ๊บ ตอนนี้เหลือ 4 จะถึง 40 แล้วนะครับ โอเค เริ่มน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะไปถึง เส้นชัยได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าคอมผมมันยิ่งแบบกระตุกอยู่แล้ว เกมมันจะลด FPS ลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมบอกเลยว่าแหลกแน่ๆนะครับ ตอนท้ายๆเนี่ย โอ้โห ตก มา ตอนนี้ผมผ่านไป 16% แล้วนะครับ อยู่ด่านที่ 20 นะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มา ด่านก็ยังง่ายๆอยู่นะครับ เหมือน Obby 825 stage ที่ผมเคยทำไว้เลยนะครับ โอ้ เดี๋ยว ง่ายง่ายขนาดนี้ยังจะตกอีก เอ้ย เดี๋ยว ทำไมเกมมันแบบ กระตุกกระตุกไหม เออเนี่ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ทำไมผมค้าง เกิดอะไรขึ้น โอเค กระโดดไปเรื่อยๆ อึ๊บ ใจเย็น โอเค ผ่านละ โอ้ย โอ้โห ตรงนี้ทำไมมันห่างยัง โอเค ตอนนี้เหลือ 30 FPS แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ค่อยรู้สึกนะครับว่ามันกระตุก เพราะว่าปกติเกมที่ผมเล่นมันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว 30 FPS มัน มีน้อยเกมนะครับที่จะเล่นแล้วมันจะลื่นแบบ 60 FPS เนี่ย โอเค โอ้ย อะไรเนี่ย ขึ้นกระโดดอยู่ เดี๋ยวเกือบตกเมื่อกี้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราผ่านมา 21% แล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เหลือ 33 FPS แล้วนะครับ เกือบ 30 แล้วนะครับ 30 นี่ก็คือยังถือว่าปกติอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าประมาณ 25 เริ่ม อันนี้เริ่มน้อยแล้ว 20 ก็คือน้อยแล้ว เริ่มกระตุกกระตุกมากๆแล้ว โอเค โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มกระตุกแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้32อ้าวกลายเป็น30เฉย โอเคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเดี๋ยวมาพลาดนั้นสุดท้ายโอ้โห ปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค มาเฮ้ยโอเคต่อ เฮ้ย30 fps แล้วนะครับ เหมือนเกมมันแบบ delay เนี่ย ผมมาถึงเส้นชัยแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ผมมาถึงจุด checkpoint แล้วแต่ว่ามัน นี่มันเพิ่งมาได้นะครับมัน delay มากๆเลยแสดงว่า ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันแบบทำให้เรา lag ได้โอ้โอเคผมเห็นแล้วอะไรใช่อันนั้นไหมที่ทำให้เรา lag อ่ะ อันนั้นคือด่าน obby หรือว่ามันคืออะไร ผมว่าอันนี้นี่แหละที่มันทำให้ lag นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ด่าน obby โอเค ก็คือมันจะมีเป็นแบบ วัตถุเยอะๆนะครับมาแบบหลายน่าจะหลายร้อยชิ้นนะครับทำให้เรา lag นะครับโอ้ยเดินตรงๆเลยโอเคมันคือบันไดนะครับ นอกจาก lag ไม่พอมันยัง delay อีกนะครับเกมโอ้โห ปึ๊บ เอ้ยโอเค ได้อยู่ไปต่อตอนนี้เหลือ26 fps เริ่มรู้สึกถึง ความกระตุกแล้วนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมปรับให้มันกระตุกสุดๆไปเลยอ้าว ทำไมกลายเป็น60อ่ะ อ๋อนั่นน่ะ เดี๋ยวทำไมมันกลายเป็น60แต่ว่าภาพที่เห็นมันไม่ใช่60นะมันคือน้อยกว่านั้นเยอะนี่ผมเปิดกราฟิกเต็มมันก็ไม่ค่อยรู้ผลละ มันก็กระตุกพอๆกันถ้าผมลองปรับให้มันน้อยที่สุด ปุ๊บ โอ้ก็ยังโอ้โหกระตุกอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องสร้างความกระตุกนะครับ โอเค แต่ว่ามันก็เอ๊ะทำไมมันลื่นเฉยเลย แต่ก็กระตุกมีกระตุกนิดนึงนะครับโอเค ก็ปรับไว้ประมาณเท่าเดิมนะครับมากระโดดไปต่อ ปึ๊บโอ้ยตกเฉยโอเค ไปทางไหน ไปทางนี้โอเค ปึ๊บปึ๊บ23 fps แล้วเริ่มกระตุกมากๆแล้วนะครับ <coughs> โอเค <coughs> ผมยังมีเสมหะนิดนึงนะครับคือผมเพิ่งติดโควิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคปึ๊บ ปึ๊บ โอเค21 20 fps แล้วโอเคเริ่มอันนี้ก็คือเหมือนบางเกมที่แบบมันค่อนข้างกระตุกที่ผมเล่นนะครับมันก็จะประมาณนี้นี่แหละครับโอเค ก็คือมันจะกระตุกมากๆเลยนะครับ มันต้องไปด้านซ้ายเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นไปโอเค อุ้ยเกือบ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมยังไม่โดนลาวานไม่ใช่หรอ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคยังไม่โดนนะยังไม่โดน โอเค มากระโดดไปต่อ19 fps เริ่มกระตุกมากๆแล้วนะครับ โอ้ เกมเริ่มถ้าจะเล่นไม่ได้โอ้โหตอนนี้ คุณอยู่ใน top 25% ของผู้เล่นทั้งหมดนะครับจริงเหรอจริงเหรอโอเคลองกด leaderboard ดูครับโอ้ คนที่หนึ่งเขาไปอยู่ stage ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันโดนที่ผมอัดคลิปมันบังอยู่นะครับมันจะไม่เห็น โอเคผมเห็นแต่ตัวผมแล้วก็อีก4คนด้านล่างนะครับ ผมอยู่ stage 42นะครับคนบนสุดน่าจะอยู่ stage เยอะกว่าผมนะครับน่าจะอยู่โอ้โห ไกลน่าจะไกลอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมผ่านมา 35% แล้ว FPS ผมเหลือแค่18นะครับ โอ้โหเริ่มอาการหนักแล้วโอ้ยนี่ อันนี้ก็คือผมพลาดเองหรือว่ามันผมพลาดเพราะว่ามันกระตุก น่าจะผมพลาดเองแหละ ฮึบ ฮึบ โอเค ยังพอผ่านได้อยู่นะครับ อ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อห้ามเหยียบสีแดงโอเค ฮึบ ฮึบ โอเค ตอนนี้อยู่ที่15 fps ประมาณนั้นนะครับคือไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มกระตุกเกินไปแล้ว โอเค ฮึบ ฮึบฮึบเฮ้ย โอเคโอเคฮึบโอ้โห15 fps กับเกม Obby ที่ต้องใช้สมาธิสูง ผมว่าอาจจะไปถึงอยู่นะครับน่าจะพอได้แหละ โอ้โห เมื่อกี้ก็เกิดอะไรขึ้นกระโดดค้างกลางอากาศเลยเหรอ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็น่าจะไปไม่ถึงนะครับโอเค คือถ้าเกิดมันกระตุกอย่างเดียวก็คือเล่นยากแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือมัน delay ด้วยนะครับ ใครที่เล่นแบบ พวกเกมภัยพิบัตินะครับที่เวลาแบบสมมติว่าตึกมันพังแล้วมันจะมีชิ้นส่วนแตกกระเด็นออกมาเยอะๆนะครับจะเข้าใจนะครับว่ามันจะแบบ มันคือมันไม่กระตุกนะครับแต่ว่ามัน delay นะครับแต่ว่าอันนี้คือทั้งกระตุกทั้ง delay เลยนะครับโอ้โห เริ่มไม่ไหวแล้ว10เริ่มจะถึง10 fps แล้วนะครับโอเค โอ้โห รู้สึกว่าเราเริ่ม slow motion ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหเริ่มอันนี้ผมน่าจะกระโดดไม่ได้เองนะครับโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเค ไปเรื่อยๆอ๋อ โอ้โห10 fps เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหผมว่า <laughs> มันกระตุกเกินไปไหมอ่ะ 10 FPS กับเกม Obby เนี่ยนะ โอ้ย ตอนนี้คือในคลิปน่าจะเห็นว่ามันแหลกนะครับ โอ้โห โอ้โห วันนี้เริ่มกะไม่ค่อยถูกแล้วนะครับ เพราะว่ามัน delay ไปหมดเลยนะครับ โอเค คือผมกระโดดเนี่ย มัน delay ประมาณ 0.5 วินะครับ ทั้งกระโดดทั้งเดิน แต่ว่าตอนนี้คือเริ่มไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือมันเริ่มกระตุกเกินไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยว 8 fps จะ เดี๋ยวมันจะถึง 1 fps ไหมเนี่ย ถ้าถึงนี่คือผมจะเล่นยังไงกัน มันเกินไปนะ แต่ว่าตอนนี้คอมผมเริ่มร้อนแล้ว โอเค คือมันทำคอมผม แหลกแล้วมันร้อนนะครับ โอเค ปึ๊บ คือตอนนี้เสียงพัดลมมันดังมากนะ ไม่รู้ว่า จะได้ยินในคลิปหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่ทันได้เดินเลย บล็อกมัน โอ้โห อันนี้เริ่ม ไม่ไหวแล้ว อันนี้มันกระตุกเกินไปแล้ว เดี๋ยว 6 fps กับ โอ้โห มันยากเกินไปนะ ปึ๊บ กระโดด โอ้โห กระโดดผิดเรียบร้อย ตก โอ้โห ตอนนี้คลิป 13 นาทีกว่าแล้ว เอาใหม่ โอ้โห จะเล่นยังไงให้ผ่านเนี่ย โอ้โห ก็คือเดินแล้วกระโดด แบบปกติไม่ได้ด้วยนะ ต้องเดินแล้วพักก่อนนิดนึง โอ้โห ผมว่าไม่รอดว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย skip stage ฟรี ว้าว ดูซิว่ามันจะมีด่านยากๆอีกไหมที่ผมควรจะต้องใช้ เหมือนจะไม่มีนะ โอเค คืออันนี้มันเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมขอ skip stage สักนิดนึงนะครับ โอเค กดเลย ฟึบ ได้ไหม โอ้โห ฟรีอีก 24 ชั่วโมง โอ้โห เกมแค่ 1 ชั่วโมงก็รอแทบไม่ไหวแล้ว แล้ว 24 ชั่วโมง โอ้ย เดี๋ยว คือน่าจะเหลืออีก 4 ด่าน ผมว่ามันน่าจะเหลือ 1 FPS จริงๆนะครับ ก็คือใน 1 วิเนี่ย เราจะเห็นภาพ 1 ครั้งนะครับ คือเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ คือเวลาเล่นเกมปกติเนี่ย ถ้ามันลื่นๆมันจะ 60 fps นะครับ ก็คือใน 1 วินาทีเนี่ย มันจะมีภาพ 60 ภาพขึ้นนะครับ แต่ว่า อันนี้คือ 5 fps ก็คือใน 1 วิเนี่ย มันจะมีภาพขึ้นแค่ 5 ภาพเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นความกระตุกมันก็จะแบบ แต่ตอนนี้คอมผมเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มร้อนแล้ว โอ้โห ตอนนี้คือรู้สึกว่าเกมทุกอย่างมันเริ่มช้าไปเลยนะครับ โอเค เราต้องค่อยๆผ่านนะครับ อย่าตกนะ โอ้โห 1 2 กระโดดปึ๊บ ได้ไหม ได้ อ่ะ ไป checkpoint นะครับ แล้วมันก็จะกระตุกเพิ่มขึ้นอีก โอ้โห ตอนนี้คืออยู่ที่ 4 FPS ประมาณ 5 FPS นะครับ คือ ถ้าเกิดผมจะให้เล่นแบบนี้คือผมไม่เล่นง่ายกว่านะครับ โอเค อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โห จะไปถึงไหมก่อนเนี่ย กระโดด อย่านะ อย่าพลาดนะ โอเค โอ้โห แล้วนี่ต้องกระโดดสลับอีก แล้วจะไหวไหมเนี่ย โอ้ย โอเค โอเค ยังพอได้อยู่นะครับ เป็นการเล่น obby ที่ อ่ะ เดี๋ยวผมโดนอะไรเนี่ย เป็นการเล่น obby ที่ กระตุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับ อย่านะ โอเค เลี้ยวขวา กระโดด ใจเย็น อย่าโดนสีแดงนะ อย่าว้าวกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่นะ ขอร้อง โอเค มา ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว โอเค 5 FPS ยังพอไหวอยู่นะครับ แต่ว่าถ้า 1 FPS อันนี้ไม่น่าไหวนะครับ โอเค โอเค ด่านนี้น่าจะเหลือประมาณ 4 FPS นะ น่าจะไม่ถึง 5 แล้ว ยังประมาณ 5.1 นะครับ โอเค โอ้โห โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ้อ โดนไหม โดนเรียบร้อย โห ขนาดโดนยังดีเลย์เลย ไปไป โอเค อ่ะ เดินไปใกล้ๆนะ ใกล้ๆ อย่าโดนนะ 1 2 ไป ได้ไหม โอเค อีก 2-3 ครั้งนะครับ มา ดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่า 1 2 ไป โอเค เฮ้ย อย่าตก อย่าตกนะ ใจเย็น โอเค 1 2 ไป โอเค เดินต่อ เดินต่อ โอเค อีกครั้งหนึ่ง ฟืบ อย่าตก 1 2 ไป สวย โอเค อันนี้ก็น่าจะง่ายๆอยู่มั้งครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้คือ เริ่มกระตุก รู้สึกถึงความกระตุกแบบสุดยอดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือกระตุก อันนี้น่าจะกระตุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะ เป็น obby ที่กระตุกที่สุดเลยนะครับ ขนาดเกม Obby Creator ตอนที่ผมไลฟ์สดผมคิดว่ามันกระตุกแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันกระตุกยิ่งกว่าอีกนะครับ โอเค ไป อย่าตก โอ้โห กลับมาแห่ง โอ้ นี่ ตอนนี้กลายเป็นลื่นเลย โอเค ถ้าผมปรับกราฟิกให้มันแบบเต็มคุณท่านผู้ชมก็น่าจะชินกับความกระตุกนิดนึงนะครับโอเค รู้สึกลื่นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โห ไปต่อที่ stage 61ปึ๊บ rebirth แล้วก็ไปที่ stage 61ไหม ถ้ากด no ถ้ากด no ไม่ไปอ่ะกด yes ปึ๊บไปไหม อ้าว อ๋อโอเค ไปอ๋อนี่มันก็คือด่านหรือว่าที่ทำให้แหลกเอ๊ะแล้วผมอยากรู้มากเลยว่ามันทำให้เราแหลกยังไงนะครับ อันนั้นอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะลอยอยู่บนฟ้า แล้วก็นี่อันนี้ด้วยอะไรเนี่ย แต่ว่าดูรอบๆมันก็ไม่มีอะไรที่มันทำให้เราแหลกได้นะแต่ว่าเนี่ยไอ้ที่มันลอยอยู่ตามแมปมันคืออะไรเนี่ย โอเค ก็ตอนนี้ผมมี FPS กลับมาเหมือนเดิม60 FPS แล้วนะครับโอเค นี่ก็ลื่นละโอเค ตอนแรกผมนึกว่าไอ้นี่มันคือที่ทำให้กระตุกนะครับไม่ใช่นะครับ เขาควรเอาโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอยากรู้ว่า คลิปหน้าที่ผมจะทำผมจะเจอความยากขนาดไหนนะครับโอ้โห อันนี้ก็ดูค่อนข้างยากอยู่นะครับ โอ้โห อันหลังๆมันจะดูง่ายๆนะครับแต่ความจริงคือมันยากนะครับเพราะว่ามันกระตุกนะครับ อันนี้น่าจะยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็โอ้โหดูค่อนข้างยากหน่อยนึงนะครับ อันนี้ง่ายๆมั้ง <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แล้วอันนั้นอะไรเนี่ยอันนั้นน่าจะปีนบันไดมั้งโอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ วันจันทร์วันอังคารนะครับเพราะว่ามันหยุดนะครับผมก็จะต้องเคลียร์งานของตัวเองด้วยนะครับอาทิตย์หน้าอาจจะไม่ค่อยได้ลงเยอะนะครับเพราะว่าหยุดไปตั้งแต่วันจันทร์หยุดไปวันจันทร์ตอน ประมาณเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลตรวจก็คือติดโควิดเรียบร้อยนะครับก็เลยหยุดมา5วันเลยนะครับแล้วผมก็ไปทำเพื่อนคนอื่นอีก10กว่าคนในห้องติดนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าผมติด คือผมติดมาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วแล้วแหละคือผมก็ใส่แมสนะครับแล้วผมก็ไอด้วยผมคิดว่าน่าจะแบบป่วยมั้งผมเดินตากฝนเยอะนะครับช่วงนี้ฝนมันตกนะครับแต่ว่าโอเคติดโควิดเรียบร้อยครับครั้งที่2นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับ